สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เราก็พาน้องเฟรมไปหาหมอเด้อจ้า อยู่โรงพยาบาลหนองไผ่ ตอนแรกว่าจะไปคลินิก แล้วคลินิกมันปิดก็เลยได้มาโรงบาลจ้า อันนี้ก็สภาพคนก่อนตรวจเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาหาคุณหมอ คุณหมอก็ตรวจโควิด ตรวจไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เจาะเลือด เอกซเรย์ไปตรวจให้จ้า มื้อนี้ก็ไปตั้งแต่ประมาณสิบโมงจ้า กลับบ้านประมาณบ่ายสามโมงจ้า นั่นล่ะจ้า ก็อย่างที่เห็น หลังเจาะก็มีความโกรธแม่ คุณหมอก็ใจดีเอาลูกโป่งกับหวีให้เป็นของขวัญ ให้หลายยามเจาะเลือด อันนี้ก็ระหว่างรอหมอพักเที่ยงจ้ะ ก็มาเล่นสนามเด็กเล่นกันจ้ะ ก็กลับมาดื้อคือเก่า <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะพาไปอนามัยจ้ะ แต่ว่าน้องไอยามมื้อคืนไอเป็นตาย้านคือหยังนี่ ไอ ไอแรงแรงตาปูดตาบวม ไอเที่ยหนึ่งน้ำตาไหลเที่ยหนึ่งจ้ะ เป็นห่วงก็เลยพามาตรวจให้มันละเอียดเลยว่ามันเป็นหยังกันแน่ สรุปว่าก็ปลอดภัยเด้อจ้า บ่มีอิหยังเป็นหวัดซื่อซื่อ แต่ว่าไอมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ บ่เซาจักเที่ย เอายาอิหยังให้กินก็บ่เซาจ้ะ ไอแห้งแห้งยามมื้อคืนน่ะจ้ะ มีไข้น้อยน้อย